สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป random ในหัวข้อ ข้อความยืนยันจากจักรวาลถึงคุณตอนนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูพลังงานกับเอ่อพลังงานกันค่ะว่ามีพลังงานของชาวธาตุใดบ้างราศีใดบ้างนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้ ชึบ มีพลังงานของใครบ้างคะ โอ้ Page of Swords Ten of Wands Five of Cups The Lover Seven of Cups Six of Pentacles Wheel of Fortune Six of Swords The Emperor เมื่อกี้แบตมันขึ้นแจ้งเตือนนะคะ เลยตัดไป ไม่รู้ว่าถึงไหนแล้วก็ เอ่อ ครบทุกธาตุทุกราศีเลยนะคะ ลองฟัง Energy ดู คุณเป็นคนที่มีความมั่นคงนะ เนี่ยมันมีไพ่ มันมีสอง มีสอง Energy ขึ้นมานะคะ ก็คือเป็นช่วงที่เหมือนคุณได้เรียนรู้อะไรสิ่งใหม่ๆ หรือได้รับองค์ความรู้ใหม่ เออ มีองค์ความรู้ใหม่ๆเข้ามานะคะ แล้วก็เป็น Energy ที่คุณดูมีความที่แบบว่าเป็นคนที่สมาร์ทดูดี มีความเป็น The Emperor อ่ะ จะบอกยังไงดี มีความมั่นคง มีบุญวาสนา มีบารมี มีประสบการณ์นะคะ บางคนนะคะ ทำงานอยู่ในตำแหน่งที่สูงเนาะ เป็นหัวหน้า เป็น เอ่อ เจ้าของธุรกิจก็ได้นะคะ แล้วก็มีความมั่นคงทางด้านในจิตใจนะคะ แล้วก็มีไพ่ The Lover ขึ้นมา อันนี้เกี่ยวกับความรักหรือเปล่านะ อืม เฟิร์นไม่แน่ใจนะ แต่ดูเหมือนว่า เหมือนช่วงเนี้ยคุณจะเหนื่อยด้วยนะคะ เหนื่อยแล้วก็สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเนาะ จักรวาลอยากจะบอกก็คือเหมือน ไม่รู้ว่าจักรวาลหรือว่าไพ่ ไพ่ก่อนละกันว่า เหมือนเป็นช่วงที่ต้องเคลียร์ เคลียร์สภาวะ เคลียร์ energy ที่มันไม่ใช่ตัวคุณนะคะ อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่ามันไม่โอเค อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่ามัน toxic มัน มัน มันมีผลต่อใจอะ เออ มันเป็นช่วงที่ต้องเคลียร์ค่ะ แล้วก็บางพลังงานเนาะ เหมือนเป็น อยู่ในช่วงที่เฝ้ามองดูสถานการณ์ต่างๆ ที่มันเกิดขึ้น อืม มันเริ่มเหมือนคุณเริ่มมีการ แบบได้เคลียร์อะสมมติว่าใครที่แบบมีการเคลียร์ energy เคลียร์พลังงานลบออกเนาะอ่ะเรียกว่าพลังงานลบแล้วกัน เคลียร์พลังงานลบออกจากตัวเองอะค่ะ โดยการ grounding ก็ได้เห็นไหมมีผู้หญิงนะ <coughs> ไปอยู่ใกล้ๆธรรมชาติ อยู่ใกล้ๆธรรมชาติเนาะ แล้วก็ grounding ออก คือการ grounding ก็คือการอยู่ใกล้ๆธรรมชาติ หรือการยืนเท้าเปล่าก็ได้ค่ะ แล้วก็ เหมือนที่ผ่านมาเนาะ ดูจากดูเหมือนว่าแบบคุณจะแบกภาระอะไรหลายๆอย่างไว้หนักพอสมควร มันก็มีการแบบเหนื่อยพอสมควรนะคะ แล้วก็เนี่ยมันเป็นช่วงจังหวะช่วงที่ โชคชะตาฟ้าเปิดอะให้เรียกอย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวเฟิร์สต้องเปิดเพิ่มเนาะ รู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยชัดเจน ต้องขยายแล้วแหละ อ่า The Sun ว้าว อืม โอเค ทับได้แล้วกันเนาะ ว้าว Four of Wands โอเคค่ะ เหมือนเป็นช่วงที่ คุณมีการปรับสมดุล อืม ปรับสมดุลให้กับตัวเอง ปรับสมดุลทั้งภายในแล้วก็ภายนอก เหมือนแบบการปรับสมดุลการแบ่งเวลาการทำงานกับคนรักก็ได้นะคะ ใครที่แบบมีคนรักมีคู่แล้วนะคะ อันเนี้ย เอ่อ ถ้าใครยังไม่มีเหมือนช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่มันมีสองแบบนะ เฟิร์สจะอ่านเรื่องความรักด้วย แล้วเกี่ยวกับงานหรือโปรเจกต์อะไรต่างๆด้วย เหมือนคุณคิดที่อยากจะทำอะไรหลายๆอย่างนะคะ มีการปรึกษาหารือกับ เอ่อ ทีม ทีมก็ได้ หรือมีการปรึกษาหารือกับครอบครัวก็ได้นะคะ หรือ จะได้เจอครอบครัวทางจิตวิญญาณ เพื่อนทางจิตวิญญาณก็ได้นะคะ ก็สมมุติว่าใครที่เข้าเส้นทางมาได้สักพักหนึ่งแล้ว หรือกำลังที่จะเข้าเส้นทางการตื่นรู้เนาะ สายพลังงาน สายจักรวาล สายจิตวิญญาณ หรืออะไรก็ตาม ถ้ารู้สึกว่าเอ้ยมันเหงาหรืออะไรนะคะ ก็มาเข้ากลุ่มกับเฟิร์สได้ เฟิร์สมีกลุ่มที่เฟิร์สเพิ่งเข้าเหมือนกันนะคะ เป็นกลุ่ม เอ่อ การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ เส้นทางการตื่นรู้ อืม ประมาณนี้ค่ะ ก็เฟิร์สแปะช่องทางการเข้ากลุ่มไว้ด้านล่างนะคะ ก็คือเข้ามาจอยกัน เข้ามาร่วมกิจกรรม จะมีกิจกรรมจัด meeting call กลุ่มอะค่ะ แบบว่ามา เอ่อ ให้ความรู้ก็เข้ามาร่วมฟังกันได้ มาแชร์ประสบการณ์ได้นะคะ เอ่อ ในกลุ่มไม่มีการตัดสินกันใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทุกคนก็เหมือนเพื่อนเหมือนครอบครัวกัน อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรต่อ แล้วก็ อ่ะ พูดถึงหน้าไพ่ต่อเนาะ มันยังมี energy ที่แบบเหมือนคุณมีความที่อาจจะคิดไม่ตก อืม มีความไม่เข้าใจอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่า เออ ไพ่ห้าดาบขึ้นมาเหมือนแบบไม่เข้าใจในสิ่งที่แบบคุณได้รู้มาหรืออะไรเงี้ย อืม หรืออาจจะเป็นช่วงที่แบบเหมือนคุณคิดมาก คิดเยอะ ออกจากความคิดไม่ได้ก็ได้ แต่ว่าตรงเนี้ยคุณจะค่อยๆเคลียร์ energy ในเนี้ยเหมือนจะมีการแบบเหมือนคุณอยากจะนั่งสมาธิ เหมือนคุณเฟิร์นรู้สึกว่ามันมีพลังงานมีทรายบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะนั่งสมาธิ อยากจะเข้าใจอะไรมากขึ้นน่ะ เหมือนคุณได้ไปเจอสื่อเจอข้อความอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณแบบมีปิ๊งแวบ มีความที่แบบเข้าใจในบางเรื่อง อะ และอีกพลังงานหนึ่งก็คือเหมือนคุณกำลังจะปรับสมดุลในตัวเองเนาะ ไม่ว่าจะเป็นทางเรื่องของมีการให้และการรับด้วย อืม การให้และการรับในที่นี้เหมือนเป็น อาจจะเป็นเกี่ยวกับการให้กำลังใจ หรือให้ความรู้องค์ความรู้ต่างๆก็ได้ เออ คุณมีการที่แบบการปรับสมดุลกับตัวเอง ให้และรับอย่างสมดุลนะคะ แล้วก็เนี่ย สอง สองเหรียญขึ้นมา เกี่ยวกับการปรับสมดุลเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะบอกว่า อ่ะ สิ่งที่จักรวาล ข้อความที่จักรวาลฝากมาก็คือ เส้นทางเนี้ย ถ้าคุณรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย มันใช่หรอ หรืออะไรยังไง ให้เชื่อมั่น ให้มีศรัทธา ให้เชื่อมั่นในเส้นทาง แล้วก็เนี่ยค่ะ The Wheel of Fortune แล้ว The Sun มันขึ้นมาก็คือว่าคุณมาถูกทางแล้ว พูดไม่ออก <laughs> อ่ะ ขออภัยค่ะ คุณมาถูกทางแล้ว คือให้เดินต่อไป เออ เส้นทางที่คุณเลือกอะถูกแล้วนะคะ ให้ฟังเสียง อ่ะ ฟังเสียงสัญชาตญาณ ฟังเสียงภายในของคุณนะคะ Ace of Wands ในที่นี้ก็คือเหมือนหลายๆคนมีเซนส์เนาะ มีตาที่สาม อืม ตาที่สามเนี่ยไม่จำเป็นต้องแบบเห็นวิญญาณหรือเห็นอะไรอย่างเดียวนะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับการสัมผัสทางใจ เอ่อ สัญชาตญาณ เซนส์ ความรู้สึกคุณแบบว่าเป็นคนที่แบบเหมือนเข้าใจความรู้สึกหรือเวลาไปอยู่ใกล้ๆใครค่ะ เวลาเขาเศร้าอะไรเงี้ย คุณจะรู้สึกได้ เออ คุณจะมีความที่แบบรู้สึกได้ว่าเฮ้ย เออ คนนี้เขาเศร้าอยู่อะไรเงี้ย เหมือนคุณรับพลังงานตรงนี้ได้นะคะ ลองสังเกตตัวเองดูดีๆหลายๆคนเนาะ แล้วก็มีหลายๆคนที่แบบว่าอาจจะเคยเห็นวิญญาณก็ได้นะคะ เนี่ย อันนี้เป็นตำแหน่งของตาที่สาม หรือบางคนมีการนั่งสมาธิเนาะ ก็จะได้เชื่อมต่อ อ่ะ แล้วก็เรื่องของสิ่งที่คุณอยากจะทำ อืม ถ้าสมมุติว่ายังมีความลังเลหรือยังเลือกไม่ได้หรือยังแบบไม่รู้จะทำยังไงก็อาจจะมีการที่ไปปรึกษาครอบครัวหรือ ปรึกษาทีม ปรึกษาเพื่อนที่ทำงานก็ได้นะคะ อันเนี้ย อันเนี้ยสิ่งที่ไพ่ขึ้นมา แต่ว่าไม่ว่าคุณจะเลือกยังไงอะ ลอง ถ้าเกิดว่าคุณลองฟังเสียงภายในดูดีๆ ฟังเสียงสัญชาตญาณดูดีๆ คุณจะเลือกได้นะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเฟิร์สลืมพูดเรื่องความรักไปเนาะ มันมีไพ่ความรักขึ้นมา เกี่ยวกับคู่รักทางจิตวิญญาณนะคะ หรืออาจจะเป็นคู่ soulmate คู่ twin flame ก็ได้ สำหรับใครที่แบบยังเจอแล้วสับสนวุ่นวายอยู่ในช่วงนี้นะ ก็ เอ่อ ลอง ถ้าเกิดว่ายังแบบหาคำตอบไม่ได้อะ เออ ลองเข้ากลุ่ม แล้วก็ในกลุ่มอะค่ะ มีคนเข้ามาในเรื่องของ twin flame เยอะเหมือนกันนะคะ ก็จะมี meeting เรื่องของ twin flame มาแบบ เอ่อ ถ้าสงสัยอะไรก็สามารถมาถามได้ตอนที่ call หรืออาจจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับ twin flame ก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีคนที่แบบว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญละกัน หรือคนที่เคยผ่านประสบการณ์ตรงนี้มา มาช่วยตอบได้นะคะ สำหรับใครที่สงสัยเนาะ แต่ว่าดูเหมือนว่า อ่ะ ในช่วงนี้คุณอาจจะมีคนเข้ามาเยอะก็ได้ เนี่ย ในอีกในแง่ของความรักเนาะ เหมือนมีคนเข้ามาเยอะ แล้วก็ทำให้แบบสงสัยสับสนงงไปหมดอะไรเงี้ย อ่ะ ข้อความจาก Universe อ่ะ ข้อความจาก จากจักรวาลก็คือ คุณมาถูกทางแล้ว อันนี้เฟิร์สพูดไปแล้วเนาะ แต่ขอ ขอพูดอีกรอบนึง ก็คือมันจะดีขึ้นแน่นอน ถ้าสมมติใครที่เพิ่งเริ่มเข้าเส้นทางการตื่น ตื่นรู้ ช่วงนี้มันเป็นช่วงของ ช่วงของการเร่งกระบวนการ อืม เราจะเจอแต่ส- สถานการณ์อะไรไม่รู้ที่มันแบบ มันทำให้เจ็บปวดใจอ่ะ มันทำให้แบบว่า อ่ะ บางคนโดนเรื่องความรัก บางคนโดนเรื่องสถานการณ์เกี่ยวกับการเงิน การงานอะไรเงี้ย โดนบีบคั้นจากคนรอบข้างอะไรก็ตามอะค่ะ แล้วคุณได้แบบมารู้สึกว่าเฮ้ย ฉันอยากจะมาปฏิบัติ ฉันอยากจะมานั่งสมาธิ ลองฝึกนั่งสมาธิ ลองฝึกนอนสมาธิอะไรเงี้ย ฝึกแบบเกี่ยวกับทำสมาธิเพื่ออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ อืม จักรวาลมา confirm ว่าคุณมาถูกทางแล้วนะคะ ไปต่อ ความสดใส ความสุขรออยู่นะคะ เราเฟิร์สจะเปิดไพ่อะไรเพิ่มเติมดี อ่ะ ลองดูใต้สำรับ อืม นี่ไง confirm จริงด้วย Chariot คือ คุณอยู่ในเส้นทางแล้ว ตอนนี้คุณอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องแล้วนะคะ มุ่งหน้าไปต่อ ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น เชื่อมั่น <coughs> เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็เชื่อมั่นในเส้นทาง เชื่อมั่นในจักรวาลนะคะ อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวเฟิร์สจะเปิดเป็นไพ่ The Metaphysical Cannabis Oracle Deck นะคะ มาดูซิว่า Message from Universe คืออะไร Message from Universe นะคะ ถึงคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะ Change ว้าว เปลี่ยนเนาะ Balance นี่เห็นไหมสมดุล ความสมดุล Compassion Look up และ Blueprint Unconditional Love ว้าว รักไร้เงื่อนไข เออ นี่ใบนี้ก็รักไร้เงื่อนไขเหมือนกัน เหมือนกระบวนการอะจักรวาลต้องการที่จะเร่ง ให้ทุกคนแบบตื่นรู้แล้วก็มายกระดับจิตให้ถึงรักไร้เงื่อนไข อันเนี้ยมันค่อนข้างที่จะ ลงรายละเอียดดีเทลไปอีกทีนึง ซึ่ง ก็มาคุยกันในกลุ่มแล้วกันเนาะอืมมันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตเลย ชีวิตคุณจะมีความสุขมากขึ้นนะคะ แล้วก็ให้ balance ในชีวิตให้ดี ที่สำคัญที่สุดคือภายในจิตใจเนี่ยแหละ มันบางทีมันอาจจะเจอสถานการณ์นู่นนี่นั่นเนาะทำให้ว้าวุ่นนะคะ ก็ให้ balance ให้ดี แล้วก็อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง อ่า อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น มันจะนำมาซึ่งสิ่งที่ดีเสมอ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างบททดสอบอุปสรรคในชีวิตนะคะ เข้ามาเพื่อให้เราเติบโต เติบโตทางจิตวิญญาณก็ได้ มีการยกระดับจิตขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วช่วงเวลานี้ในกลุ่มอะค่ะ คือจะเป็นการที่ กำลังปลด เออ กำลังปลดเกี่ยวกับรักไร้เงื่อนไข ฟังดูมันยากนะ จริงๆอะเฟิร์สพูดเลยว่ามันละเอียดมากๆ การอ่านเดี๋ยวเฟิร์สจะพูดแบบคร่าวๆแล้วกัน เกี่ยวกับรักไร้เงื่อนไขก็คือ หนึ่งเลย เราไม่ตัดสินใคร ทุกๆคนเท่าเทียมกันหมด ทุกๆคนในโลกเนี้ยเท่าเทียมกัน มีศักยภาพ มีพรสวรรค์ที่เท่าเทียมกันหมด หนึ่งเลยคือการไม่ตัดสินผู้อื่น สอง เข้าใจ สาม เมตตา สี่ อภัย เนี่ย สี่ข้อเนี้ย ลองแบบลองดูก่อนว่าเราขาดข้อไหน ค่อยๆปรับไปนะคะ ก็ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะมาจอยในกลุ่มมาคุยกันนะคะ ในกลุ่มไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เข้ามาพูดคุยกันได้เลยสนุก คือทุกๆเรื่องทุกๆสิ่งไม่มีอะไรที่บังเอิญเลยทุกคน การที่คุณมาเห็นคลิปคลิปนี้มันก็ไม่เรื่องไม่ใช่เรื่องบังเอิญเหมือนกัน อืม เราอาจจะเคยมีภารกิจร่วมกัน เราอาจจะเคยเอ่อช่วยเหลือกันมาในอดีตชาติก็ได้นะคะ อันนี้อยู่ที่ความเชื่อแล้วแต่ อยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าสมมติว่ารู้สึกอึดอัดก็เลื่อนผ่านไปเลย แต่ถ้าเกิดว่า เออ ฟังแล้วมันเข้าหูเว้ยอะไรเงี้ย ก็มาจอยกันได้นะคะ ประมาณนี้ เฟิร์สก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ แล้วก็ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่กลุ่ม ทักเฟิร์สมาได้เลย แล้วเดี๋ยวเฟิร์สดึงเข้านะคะ ก็ขอจบการอ่านไพ่อ่านไพ่อีกแล้ว อ่านไพ่คลิป random เพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ